ว้าว สวัสดียามมื้อเช้าจ้าพี่น้อง มาบรรยากาศฝนตกเลย ฝนตก ฝนตก เสียงกบเสียงเขียดบ้านเฮาก็ฮ้องอบอบเอบเอบอยู่นี่ล่ะพี่น้อง ส่วนพ่อเด็กน้อยไปแล้ว ไปส่งพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลาวไปสู่ขวัญเขาเจ้า ไปสู่ขวัญเพิ่น <laughs> เออ ตา ไปส่งพ่อใหญ่ก่อน ตาย่างไปลูดประตูเขาแน่ลูก หยุดเลย อย่าออกไป ลูดอยู่พี้ อย่าแล่นไปเด้อ เออ มันเปียกฝน เออ เดี๋ยวหมามันแล่นออก ตาลาวไปสู่ขวัญบ้านบ่แก่คือใดบุพี่น้อง ไปแล้ว ไปส่งพ่อตา ไปส่งพ่อใหญ่ เบิ่งน้ำหงหน้าบ้าน โอ้ย อันนี้บ่มีกะละมังมาตรงเป็นฮู มันจืดหม่องนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องบีไปหาแนวมาตรงก่อน เพราะว่าพ่อลาวเทนี่ไว้แล้ว เดี๋ยวมันสิเซาะ บ่ต้องออกไปเลย เฮ็ดสิแล่นนำก้นรถนี่
ถอยมา ถอยมา
ล้างขาก่อน เปียกจื้น ฝนตกก็เลยจื้น ตรงน้ำทางริม มันไหลลง ก็เลยตรงไป แต่มันสิเซาะพื้นดินเฮา เอ้า ขึ้นไปสูงแถวบ้านนี่ นั่งแนมทางรถ พู้น รถเข้ามาทางพี้ ไปแล้วบ่ พู้น ไปแล้วพี่น้อง ไปส่งพ่อตาซะก่อน เพิ่นยังสิเลยไปเฮ็ดงาน ให้เสียแนวกินมาให้ น้องพิมพ์ ห้องแต่ลูกเด้อ สวัสดีค่ะ ยังบ่ได้มัดผมอยู่ ไปล้างหน้าไปลูกไป มื้อนี้คิดว่าจะตกหมดมื้อ น้องบีแฮ่งปั่นผ้าไว้อีก ผ้าเด็กน้อยบ่ทันได้ตากเลย มันนั่น ฝนมันตกเลยเก็บเข้าไป แต่ว่าเราใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหลายเอาเนาะ เอ๊ะ ยังกองเต็มอยู่ ผ้าเด็กน้อย แม่บ่ทันได้ออกไปนา ฝน ฝน ยายไปไส ยายไปไส บ่ โอ้ พี่ อิหยัง
ตื่นแต่เช้า 7 โมงแล้ว
เออ ลาวนอนในบ่อนแล้วพี่น้อง เขานอนที่นอนกับน้องไม้แล้ว อันนี้เพิ่นก็เอาไว้นี่เนาะ แล้วก็เขานอนนำหลานสองคืนแล้ว นี่ ไปเมี้ยนบ่อน เก็บที่นอน เอา น้องบีว่าสิมาเอาไม้กวาด หาไม้กวาดบ่ทันเห็นอยู่ สิไปกวาดพื้นหลังบ้าน น้ำมันรั่วลง น้ำมันรั่วมันก็เลยจื้น แล้วก็คุตรงไว้ ปั่นผ้า มันก็สิงาดอยู่ดอกติพี่น้อง มันน่ะ เห็นบ่ มันอยากมีแสงมีหยังมาแล้วแหม นี่ เริ่มจะมีแสงแดดแล้ว มันมีปั่นผ้าไว้ เอ้า จักแล้วแม่บ่รู้ แม่นึกว่าบ่มีไผเข้าห้องน้ำ ไปเปิดเอาไป แม่นึกว่าบ่มีผู้ใดล้างหน้าในหั้นเนาะ บรรยากาศฝนตกบ้านเรายามมื้อเช้าพี่น้อง พี่น้องอยู่ไกลบ้านไกลเมืองเพิ่นก็คิดฮอดบ้านคิดฮอดพ่อฮอดแม่ น้องบีก็ถ่ายบรรยากาศมาให้เบิ่ง เก็บบรรยากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง เสียงกบเสียงเขียดฮ้องอบอบเอบเอบอยู่พุ้น บรรยากาศดีดีจั่งซี้พี่น้อง ผิดแต่ว่าถามว่ามันไปยากบ่ เวลาฝนตกก็ยาก แต่ว่ามันก็จั่งใดล่ะ ก็ดีกว่า ความรู้สึกเด้ ก็ไคกว่าหนาวน่ะ เราก็ยังกั้งฝนไปได้จั่งซี้แหม หรือแม่นผู้ใดมักจั่งใดเนาะ แต่ว่าน้องบีแฮ่ง คันฝนน้องบีแฮ่งมักอยู่เด้ นอนก็นอนสำบายบ่ร้อน เดี๋ยวให้มันตกอันนั้นหลายๆ อีปูออก เฮาก็ไปย่างเก็บอีปูนำถนนมันขึ้นมาพี่น้อง นำถนนนำคันแทหมู่นี่ล่ะ มันก็ไต่ไต่ไต่งมงมงมขึ้นมา เฮาก็แค่โชคดีที่ว่าเฮาหว่านข้าวไปเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ข้าวเฮาก็แตกแล้ว อันนี้เพิ่นหว่านไปมื้อวาน อันนี้เพิ่นหว่านข้าวไปมื้อวานนี่มันจะเป็นจั่งใดเนาะ ก็บ่ได้แตก เพิ่นหว่านไปช่วงบ่ายๆ
มันแตกเหรอ
หือ
แตกอ่ะ
เอาแม่น อันนั้นมันหญ้าตั๊วลูก เพิ่นหว่านไปช่วงบ่ายๆ มืด มันมืดฝน มืดมัวฝน ก็เลยมืดแน่ บรรยากาศดี บรรยากาศดีๆ เช้านี้พ่อก็บ่ได้มาเฮ็ดงานอยู่พี่น้อง มาเฮ็ดได้บ่บุ ฝนมันตกปานนี่
หลังคามันอยู่
น้องบีก็มาเก็บบรรยากาศฝากพี่ฝากน้องเนาะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องที่ถามข่าวถามคราวกันเข้ามาว่าน้องบี ขอให้หายเจ็บท้องไวๆ เด้อ ให้ดีขึ้นเร็วๆ ช่วงนี้ก็ดีขึ้นจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าก็ยังจุกๆ อยู่ จุกหม่องใต้ทรวง ข้างซ้ายแหมพี่น้อง ใต้กะบังลม ใต้ทรวงน่ะ เจ็บ น้องบีเป็นเจ็บท้องข้างซ้าย บ่แม่นข้างขวาเด้ ไปซื้อยาคือกัน เพิ่นว่าคันข้างขวาให้เข้าพบหมอโรงบาลเลยเด้อ เพิ่นว่า ก็เลยว่าบ่ หนูเป็นข้างซ้าย เลยว่าจั่งซี้ มันบ่ได้เป็นอยู่ต่ำกว่า มันเป็นอยู่หม่องใต้กะบังลมบ่ คนไทยเอิ้นเพิ่น ภาษาเพิ่น น้องบีเอิ้นใต้ทรวงนะพี่น้อง กะอาการตอนนี้กะดีขึ้นจักหน่อย เมื่อคืนจะนอนบ่ได้ เพราะว่ามันแบบเจ็บๆ ดันๆ เฮาต้องเที่ยวเอามือข่มตลอด เอามือ ยามเวลาเฮาเอามือข่มมันก็จะมีแฮงจักหน่อย คันเอามือออกก็จะเจ็บ นอนงอตัวเอานะ ตื่นเช้ามาก็ถือว่า น้องบีกินยาไปสามเที่ยว ลูกกินยาไปสามเที่ยว เที่ยวแรกก็กินขึ้นรถไปซื้อแล้วก็ขึ้นรถมาน้องบีก็กินเลย แล้วก็กลับมาตอนแม่กินก๋วยเตี๋ยวนั่นล่ะ น้องบีก็กินลงอีก นอนไปอีกประมาณเที่ยงคืนสิตี 1 มันเจ็บก็ลุกขึ้นไปกินอีก สามรอบ แล้วน้องบีเก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ก็ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ ที่ถามข่าวถามคราวกันเข้ามาเนาะ ด้วยความห่วงใย เป็นพี่เป็นน้องกันสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวน้องบีก็สิอัพคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆ พี่น้อง สำหรับเมนูมื้อนี้เดี๋ยวเฮาก็รอติดตาม ย้านแม่นปลากระป๋อง บ่ปลากระป๋องก็ไข่อยู่มื้อนี้ <laughs> ย้านแม่นได้กินทอดไข่หรือปลากระป๋องอยู่ ไปซื้อของบ่ได้ เพราะว่ามีปลากระป๋องกับไข่อยู่ในตู้เย็นเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องหลายๆ น้องบีลำลาไปก่อนพี่น้อง กราบสวัสดีจ้า